เสียงปรบมือดังๆให้กับนักร้องนักดนตรีจากบางเอิญแบนด์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะกราบนะคะสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสกับวันที่เป็นสิริมงคลวันนี้เราอยู่ในบรรยากาศงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสของเจ้าบ่าวรู้จักกันในนามของคุณท็อปด้านเจ้าสาวรู้จักกันในนามของคุณบีดนั่นเองกับวันที่เป็นสิริมงคลวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเก้าปีเถาะตามปฏิทินจันทรคติขออนุญาตใช้สถานที่แห่งนี้โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเสมือนบ้านของเจ้าบ่าวบ้านของเจ้าสาวในการต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนั่นเองค่ะขออนุญาตนะคะกราบสวัสดีไปยังทางท่านประธานในพิธีเรียกว่าให้เกียรติกับทางครอบครัวของคู่บ่าวสาวท่านจำเนียรบุญแก้วท่านผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ Mc แหวนพันธิวาอินทสาวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรท่านแขกผู้มีเกียรติคะต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่เป็นฤกษ์มหามงคลหลายๆท่านเองอาจจะมีโอกาสช่วงเช้าที่ผ่านมาไปร่วมงานนะคะแสดงความยินดีในหลากหลายงานหรืออาจจะเป็นบรรยากาศงานเลี้ยงในส่วนของตัวตอนเที่ยงแต่วันนี้ค่ะท่านจะสังเกตเห็นว่าหอห้องนี้ดูเล็กไปขนาดตานี่ต้องบอกว่าเป็นเหตุผลที่ทุกคนเองให้ความสำคัญทั้งคู่บ่าวสาวและก็รวมไปถึงนะคะเป็นบารมีของคุณพ่อคุณแม่จึงเป็นเหตุผลว่าทุกท่านจึงมีโอกาสได้มารวมอยู่ณห้องแห่งนี้นั่นเองบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคู่บ่าวสาวเองมีการแห่ขบวนขันหมากมาสู่ขอน้องบีดอย่างถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีมีการสู่ขอนะคะเข้าร่วมพิธีทางศาสนามั่นแต่งตามขนบธรรมเนียมรวมถึงบรรยากาศของการไหว้ผู้ใหญ่หลั่งน้ำพระพุทธมนต์ประสาทพรงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสจึงเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวและครอบครัวจะได้ดูแลแขกเหรื่อทุกๆท่านจึงอยากจะให้ทุกๆท่านค่ะร่วมดื่มด่ำซึมซับไปกับเรื่องราวความรักของเขาและเธอ พร้อมไหมคะอยากเจอหน้าค่าตาคู่บ่าวสาวบนเวทีแล้วหรือยัง แหมหลายคนบอกว่ากำลังอิ่มอร่อยกับอรรถรสอาหารที่อยู่ตรงหน้าขออนุญาตซาวเสียงนิดนึงค่ะว่าใครนั่งอยู่ตรงไหนกันบ้าง อืมญาติของฝ่ายเจ้าบ่าวอยู่ตรงไหนเสียงปรบมือดังๆค่ะ ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ ญาติของฝ่ายเจ้าสาวอยู่ตรงไหนบ้างคะ เสมอกันเสมอกันนะคะ ทีมงานจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองปรบมือด้วยค่ะ มากที่สุดค่ะ เพราะว่าเจ้าบ่าวและเจ้าสาวทำงานอยู่ที่การไฟฟ้านะคะ วันนี้เองถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ของโรงแรมบอกว่าฟรีได้ไหมค่าไฟได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ทุกอย่างเป็นไปตามกฎไม่เล่นเส้นใดๆทั้งสิ้น เอาล่ะ ก่อนที่ทุกท่านเองจะมีโอกาสเจอหน้าค่าตานะคะ กับคู่บ่าวสาวบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ เราจะพาทุกท่านค่ะ ไปนะคะ ดื่มด่ำกับเรื่องราวความรักของทั้งคู่ผ่าน Story Love ไม่รอช้า เสียงปรบมือให้กับ Presentation Story Love ของคุณท็อปและคุณบีชดังๆค่ะช่วงเวลาที่ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรอคอย มาถึงแล้วล่ะค่ะ เสียงปรบมือต้อนรับ เจ้าชาย เจ้าหญิง ในค่ำคืนนี้ ดังๆค่ะ
เราเป็น ฉันมองแต่ละนาทีที่มันหมุนไปภาพของเราไม่พบ เห็น
ช่างเป็นคู่ที่มีความเหมาะสมมากๆ เสียงปรบมือต้อนรับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวดังๆด้วยค่ะ เป็นยังไงคะเจ้าบ่าว ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นเนาะ เจ้าสาวเมื่อเช้าเนี่ยต้องบอกว่าชุดไทยมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสำหรับผู้หญิง เรียกว่าค่อนข้างอึดอัดไหมคะเมื่อช่วงเช้า นิดหนึ่งนะคะ เหนื่อยไหมคะเมื่อช่วงเช้า ระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะ แต่งหน้าตอนงานเย็นเนี่ยประมาณกี่โมงคะช่างนัด บ่ายสอง แสดงว่าแทบไม่ได้พักเลย เพราะว่ากว่าจะเสร็จก็คือบ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ จะบอกว่าวันนี้เราทั้งสองคนเป็นคู่ที่มีความเหมาะสมกันมากๆเลยทีเดียว ท่านแขกผู้มีเกียรติคะนี่คือคู่บ่าวสาวของเราในค่ำคืนนี้ แน่นอนบางคนเองอาจจะเป็นญาติของทางครอบครัวของฝ่ายเจ้าสาว บางท่านอาจจะเป็นญาติของครอบครัวฝ่ายเจ้าบ่าว บางคนอาจจะเป็นเพื่อนของทางคู่บ่าวสาวที่ทำงานก็ดี จะขออนุญาตแนะนำคู่บ่าวสาวให้ท่านแขกผู้มีเกียรติได้รู้จักไปพร้อมๆ กันอีกครั้ง เริ่มต้นให้เกียรติกับลูกสาวบ้านนี้กันก่อนเลยแล้วกันค่ะ สำหรับเจ้าสาวแสนสวยของเรา ชื่อว่า คุณพัชริริยา วิเชียรรัตน์ชื่อเล่นคุณบีดค่ะ คุณบีดเองเป็นนะคะลูกคนที่สามในจำนวนพี่น้องสามคนของทางคุณพ่อรัฐนนท์วิเชียรรัตน์และคุณแม่นิตยาวิเชียรรัตน์ ด้านประวัติการศึกษาสำเร็จการศึกษา คณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการโลจิสติกส์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เธอมากับดีกรีเกียรตินิยมอันดับสอง ปัจจุบันเจ้าสาวของเราเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ นักพัสดุระดับห้า แผนกบริหารพัสดุ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช เสียงปรบมือให้กับเจ้าสาวด้วยค่ะ รู้จักเจ้าสาวก็ต้องรู้จักเจ้าบ่าวกันบ้าง เจ้าบ่าวจะบอกว่าทำงานอยู่ในองค์กรเดียวกัน และแน่นอนเรื่องราวความรักเมื่อสักครู่ก็ได้เห็นเป็นออเดิร์ฟไปแล้วว่าเขาเป็นเขาเองมีโอกาสได้เจอเจอกันนะคะภายใต้สำนักงานดังกล่าวนั่นเองสำหรับเจ้าบ่าวของเราชื่อว่าคุณชะคพลพุทธการ ชื่อเล่นคุณท็อปค่ะ คุณท็อปเองค่ะเป็นบุตรคนแรกในจำนวนพี่น้องสามคน ของคุณพ่อ ชติพุทธการ และคุณแม่สุคนพุทธการ รู้จักกันในนามของพ่อชัดและแม่แอนนั่นเองค่ะ ด้านประวัติการศึกษาสำเร็จการศึกษา คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาไฟฟ้ากำลัง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ปัจจุบันเจ้าบ่าวของเรานะคะดำรงในตำแหน่งพนักงานรัฐวิสาหกิจ วิศวกร ระดับเจ็ด แผนกมิเตอร์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จังหวัดนครศรีธรรมราช เสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นคู่ที่มีความเหมาะสมกันมากๆ ทั้งคู่เองเติบโตจากคนละที่ได้รับการเล่าเรียนการศึกษา หากแต่มีโอกาสมาเจอเจอกันในรั้วสถานที่ทำงาน ต้องบอกว่านี่คือบุพเพสันนิวาส แต่กว่าเขาและเธอจะมีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ ไม่ใช่เรื่องอะไรง่ายๆ มีในส่วนของตัวนะคะ เบื้องหลังความสำเร็จ นั่นคือคุณพ่อคุณแม่ ในวันสำคัญของเขาและเธอ และเพื่อเป็นเกียรติกับทางครอบครัว จึงใคร่ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองครอบครัวบนเวที ใคร่ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของทางฝ่ายเจ้าสาว คุณพ่อรัฐนนท์และคุณแม่นิตยาวิเชียรรัตน์เสียงปรบมือให้กับสองท่านแรกค่ะ ลำดับต่อจากนั้นใครขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของทางฝากฝั่งนะคะ ฝ่ายเจ้าบ่าว คุณพ่อชัตติพุทธการ และคุณแม่สุคนพุทธการ เสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทั้งสี่ท่าน ยืนใกล้ๆกับลูกของตนเอง ให้คุณแม่ยืนใกล้ๆลูก คุณพ่อยืนขนาบ ช็อตนี้จะเป็นช็อตแรกของครอบครัว ขออนุญาตให้คุณพ่อคุณแม่ รวมถึงคู่บ่าวสาว ส่งรอยยิ้มให้กับช่างภาพค่ะ และท่านแขกผู้มีเกียรติคะ ลำดับต่อจากนี้ไป ทางครอบครัวเองค่ะได้รับเกียรติจากทางท่านประธานในพิธี ต้องบอกว่าเป็นผู้บังคับบัญชาของทางฝ่ายเจ้าบ่าวและฝ่ายเจ้าสาว ท่านเองนะคะอยู่ในพิธีการเป็นที่เรียบร้อย นั่นคือท่านผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช เสียงปรบมือให้กับท่านจำเนียรบุญแก้วดังๆค่ะ ท่านจะให้เกียรติในการคล้องพวงมาลัยให้กับทางคู่บ่าวสาวในตอนต้นค่ะ
ผม มีความปรารถนาที่จะขอพูดก่อนเลยว่า รู้สึกปลาบปลื้มนะครับที่มาร่วมกันก็ ขอให้ทั้งคู่
ไหนจ้าไหนจ้ามาเร็วมาเร็ว เพื่อนๆโบกไม้โบกมือเป็น background หน่อยจ้า พร้อมแล้วนับสาม นับสอง นับหนึ่งและโยนค่ะ โยนค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าสาวหน่อยนะ สวัสดี สวัสดีเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะ
สวัสดีครับ
คุยกับ เอฟซี พี่แหวนนิดนึงเป็นยังไงบ้างวันนี้พี่แหวนดูแลงาน
พี่แหวน โคตรดีเลย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณแม่มากครับขอบคุณมาก
น่ารักมากๆเลยค่ะ